สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมนะครับ 67 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีรถอยู่จำนวน 2 คันนะครับเป็น Isuzu 360 1 คัน เป็น Hino 320 อีก 1 คันนะครับ สองคันนี้ราคาประกาศขายคันละ 850,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้ทั้งสองคันนะครับ นี่เลยครับรถวิ่งข้าวมานะครับกระบะสวยๆนะครับไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ พื้นสวยมากๆนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกอู่ SP นครปฐมนะครับ กระบะสวยมากนะครับได้มาตรฐานแข็งแรงแน่นอนนะครับสวยเลยนะครับรถไม่เคยวิ่งงานหนักมาก่อนนะครับวิ่งแต่ข้าวนะครับ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับกระบะ ทั้งสองคันนะครับกระบะสภาพเดียวกันเลยนะครับ สภาพยางนะครับทั้งสองคันนะครับพร้อมใช้ สำหรับคัสซีนะครับที่คุณลูกค้าเห็นเป็นรอยสีขาวๆขึ้นมาตรงคัสซีนะครับแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับคัสซีสวยมากๆเลยนะครับอันนั้นคือโดน เครื่องอัดฉีดแรงดันน้ำสูงเครื่องแรงดันในน้ำสูงนะครับยิงแล้วก็สีเลื่อมๆเลยนะครับสีคัสซีสีเดิมๆเลยครับสีหลุดนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ที่มองเห็นอยู่นี่เป็นสีการสนิมสีรองพื้นสีด้านในนะครับแต่คัสซีคือสวยมากเลยนะครับทั้งสองคันสภาพเดียวกันคัสซีฟันธงก็สวย 100% เลยนะครับ ไม่มีพวไม่มี พองมีบวมมีสนิมเลยนะครับคัสซีฟันธงเลยนะครับสวยๆเลื่อมๆทั้งสองคันเลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นด้านหน้าหัวเก๋งของ Isuzu นะครับ 360 แรงม้านะครับส่วนเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมอู่ SP เป็นมีเนียมชุดใหญ่ของอู่ SP นะครับ การันตีเลยนะครับสำหรับอู่นี้นะครับทำสีสวยมากๆนะครับต่อดำก็สวยนะครับได้มาตรฐานแข็งแรงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เลื่อนคลิปวิดีโอผ่านมาพบเจอกันแล้วก็ บางท่านก็เพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับอาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ Isuzu Giga นะครับเครื่องยนต์360แรงม้านะครับ สวยๆนะครับคัสซีนะครับที่คุณลูกค้าเห็นสีขาวๆขึ้นที่คัสซีนั้นอันนั้นเป็นสีรองพื้นนะครับคือ แผนกฝ่ายอัดฉีดนะครับฉีดน้ำแรงไปหน่อยสีก็เลยหลุดนิดนึงครับแต่คัสซีฟันธงนะครับไม่มีสนิมคัสซีสวยมากๆเลยนะครับทั้งสองคัน เป็นมีเนียมชุดใหญ่ของอู่ SP นะครับกระบะนะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับตรงจุดนี้นะครับก็มีหลากหลายนะครับคุณลูกค้า จะซื้อเฉพาะตัวแม่นะครับ2คันนี้ก็คันละ 850,000 บาท มีระบบลากพ่วงนะครับ หรืออยากจะได้ลูกพ่วงไปนะครับก็มีลูกพ่วงอยู่หลายๆตัวนะครับก็ให้เลือกชมกันได้นะครับสนใจจะซื้อกันไปแบบแม่ลูกหรือตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงลูกพ่วงมา อยู่ในนี้ด้วยนะครับแต่คุณลูกค้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วก็สามารถเลือกลูกพ่วงได้นะครับ แต่สำหรับลูกพ่วงอย่างเดียวก็คงไม่ได้ขายแยกไปนะครับ สำหรับ คุณลูกค้าตกลงซื้อคันหนึ่งคันใดไปก็เลือกลูกพ่วงไปได้นะครับ ลูกพ่วงก็มีให้เลือกอยู่หลายตัวนะครับมีทั้ง2คันและ3คันนะครับ สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักทายเข้ามาได้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นลูกไร่ของโรงงานน้ำตาลนะครับ สนใจอยากจะซื้อแบบ ใช้งบประมาณของโรงงานน้ำตาลมาซื้อนะครับ ก็มาชมรถนะครับ หรือสนใจจะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องทางนี้นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ก็จะได้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ หรือว่าคุณลูกค้าอยากจะจองรถนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าจะใช้เงินของโรงงานน้ำตาลมาซื้อ ทางด้านนี้ก็สามารถออกเอกสารให้คุณลูกค้าได้ ไปยื่นกับสถาบันการเงินต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธกสหรือเป็นโรงงานน้ำตาลนะครับ เพราะตรงจุดนี้ก็เคยมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มของ ลูกไร่ของโรงงานน้ำตาลนะครับ มาซื้อกันไปนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านอยู่นะครับ แถบทางภาคอีสานก็มีทางลพบุรีทางเพชรบุรีอะไรประมาณนี้ก็มีเกือบทุกจังหวัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่เคยได้ซื้อรถไปจากทีมงานของรถบรรทุกมือสองตรงจุดนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดท่านชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มีญาติสนิทมิตรสหายที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ก็ บอกต่อได้เลยนะครับ เพราะรถสวยมากนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ประกาศขายกันคันละ 850,000 บาทนะครับ ก็มีงานอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ คุณลูกค้าอยากจะซื้อแบบ เป็นรถดำดินวิ่งหินทรายอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ ตัวอย่างง่ายๆ ตัวนี้ก็ส่องให้คุณลูกค้าได้ชมพอดีเดินผ่านมา ตัวนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้กระบะต่อใหม่เลยนะครับมิตซูยูโรทีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโน่ FM 2K 3M อะไรประมาณนี้ก็มีหลายคันอยู่ตรงจุดนี้นะครับมีให้เลือกอยู่หลายคันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็มีให้เลือกชมกันอยู่หลาย ๆ คันนะครับคุณลูกค้าเดินทางผ่านไปมา ถ้าเกิดมีโอกาสได้ผ่านมาที่จังหวัดสุพรรณก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกชนิดเป็นพวกเทรลเลอร์บรรทุกแมคโครนะครับก็มีหรือคุณลูกค้าอยากจะได้ไปแต่หัวคัสซีก็มีนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับหลากหลายนะครับสำหรับคันนี้นะครับเปลี่ยนยางใหม่ไปเลยนะครับ4เส้น ตัวนี้เป็นฮีโน่นะครับเครื่องยนต์ 320 แรงม้าภายในสวยๆแอร์เย็นนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อแบบ ใช้งบโรงงานซื้อหรือจะซื้อผ่าน อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถคุณลูกค้าจองรถแล้วสามารถ ขอเอกสารไปยื่นกับสถาบันการเงินต่างๆได้นะครับเพราะตรงจุดนี้ก็เคยทำอยู่นะครับบางท่านก็เป็นลูกค้าเป็นลูกไร่ของโรงงานน้ำตาลนะครับก็เดินทางมาจองรถหรือไม่ก็ โทรมาคุยกันนะครับจองรถก็ทางนี้ก็มีการส่งเอกสารด่วนไปให้คุณลูกค้า คุณลูกค้าก็เอาไปยื่นกับโรงงานน้ำตาลเพื่อทำการขอยืมเงินกับโรงงานน้ำตาลมาซื้อรถนะครับก็แบบนี้ก็มีหลายท่านอยู่นะครับแถบจังหวัดทางภาคอีสานนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เคยได้ซื้อกันไปนะครับ คัสซีการันตีเลยครับว่าสวยมากๆนะครับอันนี้โดนเครื่องอัดฉีดแรงดันไอ้น้ำแรงดันสูงนะครับฉีด ก็เลยสีก็เลยลอกไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีสนิมนะครับที่เห็นขาวๆนั้นเป็นสีรองพื้นนะครับ พื้นกระบะสวยทั้งสองคันเลยนะครับเป็นอู่ ST ทั้งคู่เลยนะครับเป็นมีเนียมชุดใหญ่นะครับ เผื่อท่านหนึ่งท่านใดเพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่รถที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็แจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบเลยนะครับ รถที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดจะเป็นรถที่อยู่ที่สุพรรณที่เดียวนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับก่อนออกเดินทางก็โทรกันเข้ามาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ สนใจก็สแกน QR Code หน้าวิดีโอได้นะครับก็จะได้แชร์พิกัดให้คุณลูกค้าได้เดินทางกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับถ้า ใจรักรถแนวประมาณนี้นะครับคือการันตีเลยนะครับไม่ผิดหวัง เครื่องดีคัสซีสวยภายในเฟอร์นิเจอร์ครบกระบะยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่คันละ 850,000 บาทมีระบบลากพ่วงนะครับ หรือคุณลูกค้าจะซื้อลูกพ่วงไปด้วยก็มีนะครับมีทั้ง2คานและ3คานนะครับ ลูกพ่วง3คานก็ราคาก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับมีหลายตัวอยู่นะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรทักทายกันเข้ามานะครับ หรือไม่ก็ทักทายมาทางคอมเมนต์ของ YouTube ก็ได้ครับ แจ้งที่อยู่ของท่านมาด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าท่านได้รับชม วิดีโออยู่ที่จังหวัด อะไรนะครับ ประเทศอะไรนะครับ ก็อยากทราบนะครับว่ามี ทางภาคไหนบ้างนะครับที่รับชมกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ หลายๆภาคนะครับที่ชมกันอยู่มากๆ ก็คือทางแถบภาคอีสานนะครับ พี่น้องภาคอีสานคือชมอยู่หลายจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำกันอยู่หลายๆจังหวัดเลยนะครับ ก็ไม่สามารถจะเอ่ย ชื่อได้หมดทุกจังหวัดนะครับ เพราะมีลูกค้าแถบภาคอีสานนี่มากมากมากเยอะมากๆเลยนะครับ ที่โทรเข้ามาแล้วก็มีซื้อรถไปนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเคยซื้อรถไปนะครับ บางท่านก็ซื้อรถ แบบไม่เห็นรถตัวจริงนะครับ ก็ดูจาก ในวิดีโอก็มีโอนเงินมัดจำมาถึงเวลาก็มารับรถนะครับ มีเป็นจำนวนหลายท่านเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วิดีโอมีการตัดต่อเกี่ยวกับเรื่องรูปภาพนะครับ แต่ ลักษณะของรูปภาพของรถแต่ละคันทุกคันจะเป็นภาพจริงทั้งหมดนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งใส่ฟิลเตอร์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นภาพจริงทั้งหมดภาพปัจจุบัน นะครับ ไม่ได้นำภาพเก่ามานำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมกันให้เสียความรู้สึกเวลามาเห็นตัวจริงแล้วไม่ตรงกับในภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอกันแล้วก็ยังไงก็ฝากบอกต่อนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีนะครับ